เพราะความรู้ที่ถูกต้องทำให้เราดูแลลูกอย่างถูกวิธีค่ะ ลูกครูชอบเล่นโรลเลอร์เบลดนะคะ วันแรกๆก็ต้องใช้เท้าช่วยไถนะ ต้องเกาะใช้เท้าค่อยๆไปช้าๆ วันต่อมาก็เดินได้อีกนิดนึง วันต่อมาก็เดินได้อีกนิดนึง จนตอนนี้วิ่งเร็วแล้ว วิ่งไปรอบสวนสาธารณะเลย สามกิโล สองสามรอบด้วย วิ่งเป็นสิบกิโลเลยนะ ใช้โรลเลอร์เบลดเนี่ย ครูก็ชอบพาเขาไปออกกำลังกาย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าลูกครูบอกว่า อ๋อ ล้มอ่ะ เล่นโรลเลอร์เบลดแล้วล้มอ่ะแม่ แล้วครูก็บอกว่า โอ๊ยมันง่ายเนี่ย เห็นไหม คนนั้นก็ทำได้ คนนี้ก็ทำได้ ลูกครูคงหยิบไอ้รองเท้าโรลเลอร์เบลดแล้วก็เขวี้ยงทิ้งไปแล้วอ่ะ จริงไหมคะ แต่ไม่ไง เพราะความรู้ที่ถูกต้องทำให้เราดูแลลูกอย่างถูกวิธี ครูไม่เถียงหรอกค่ะ เรามีความรักให้ลูกอยู่แล้ว และจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถ้าเรามีความรักให้เขา แต่เราไม่ อินพุตข้อมูลที่ถูกต้องในการเลี้ยงดูเขาเลยอะ รักแค่ไหนก็ไปไม่ถึงค่ะ คุณสื่อสารกับลูกไม่เป็นนะคะ คุณสื่อสารความรักจากใจดวงนี้ไปถึงใจอีกดวงหนึ่งไม่ได้ ความรักที่คุณมีก็ไม่มีความหมาย ถ้าคุณไม่ได้มาศึกษาข้อมูลที่ถูกต้องในการเลี้ยงดูเขา